มีดพร้อมกะละมังรองเลือดพร้อม หมอผ่าตัดพร้อม คุณเม่นล่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย
ไม่น่าถาม กูอุตส่าห์ยืนรอ จนแมงวันตอมขาหึ่งไปหมด ไม่พร้อมตอนนี้จะให้กูพร้อมตอนไหน ทีหลังถามเหลวไหลแบบซบอีก กูจะยิงไอ้กาวทิ้งเป็นคนแรกเฮ้ย
โอ้ย
ในกาวร้องลั่นราวกับถูกยิงไปแล้ว
ผมไม่เกี่ยว จะยิงผมทำไมล่ะ
ไม่รู้เว้ย ถามปืนในมือกูดีกว่า มันบอกว่าอยากยิงมึงทิ้งเต็มแก่เฮ้ย
คุณเม่นเอ่ยอย่างเหี้ยมเกรียมราวกับจับพิรุธตอนในกาวส่งซิกได้ จึงพูดขู่ฟ่อๆให้ตกใจจะได้เกิดความขลาดกลัว ไม่กล้าคิดร้ายหรือส่งซิกกันอีก ฝ่ายในเหิมหมอกำมะลอหาแรกตั้งใจว่าคว้าด้ามมีดได้ จะใช้เวลาอันฉับพลัน จนคุณเม่นคาดไม่ถึงโถมเข้าจ้วงแทงพุงกะทิ